สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกลาวนะครับวันนี้พุธที่ สิบหก เมษายนนะครับเราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันนะครับสามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่หยุดสงกรานต์กันมานะครับราคาทองคำดีดตัวแรงแต่เช้าเลยนะครับพุ่งทะลุ สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ไปแล้วครับเป้าหมายถัดไป สามพันสามร้อย ดอลลาร์ดูว่าจะไปถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะไม่นานนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับมีประเด็นใหม่ๆให้เราได้ติดตามตลอดเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับมาดูกันว่าแนวโน้มหลังจากนี้ถ้าทะลุ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ได้อินเตอร์โกลด์มองเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ประเด็นอะไรที่ยังต้องให้ความสำคัญในช่วงนี้แล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณมรุตเลยครับเสียคุณมรุตครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
โอ้ทองคำเหมือนรู้เลยนะครับพักตัวสองวันช่วงสงกรานต์เลยเช้านี้เปิดมา สามสองเจ็ดห้า สามพันสามร้อย อยู่แค่เอื้อมจะไปถึงเลยไหมครับ
เปิดมาให้คนไทยดีใจครับ นี
<laughs> ครับ
่ ขึ้นต่อเนื่อง <coughs> ก็จริงๆตอนนี้หลักการโดยรวมเท่าที่ดูหลายๆตลาดนะครับ
อืม
รวมๆโดยสรุปก็คือ เอ่อ ก็จริงๆเรื่องภาษีของคุณทรัมป์เนี่ยโอเคผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อืม
ตอนนี้ก็คือก็ รอเจรจากับจีนนะครับ
อืม
ซึ่งจีนเนี่ย ตอนนี้คือยังไม่ไม่มีท่าทีอะไรเลย คือไม่มีท่าทีขอการเจรจาอะไร
ครับ
นะครับ ประมาณว่าสหรัฐสวนมาฉันสวนกลับอย่างเดียว
อืม
นะ ซึ่งทำล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดนะว่าเอ้ยจีนเนี่ยควรจะแบบเสนอข้อเสนอส่งข้อเสนอมาได้แล้วอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้คือจีนก็ยังแบบไม่สนใจ
อืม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  ครับ
อ่า
อือฮึ
แต่ว่าคีย์คีย์เนี่ยมันก็คือประมาณว่า เอ่อบางทีเนี่ยจีนอาจจะไม่สนใจก็ได้นะ
ครับ
อันนี้ก็คือเรามองในแง่ดูจากตลาดหุ้นเป็นตัวตอบรับนะ
อือฮึ
ก็คือตลาดหุ้นจีนลงน้อยมาก เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆในโลกเนี้ย
ใช่ อือฮึ ครับ
ก็คือเขาเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็เลยเป็นประเทศที่เตรียมตัวรับมือมากที่สุดในโลกอ่ะเอาพูดง่ายๆนะ เพราะว่าเขาโดนมาหลายปีไง
อืม
มันไม่ใช่เพิ่งโดน แค่ว่าปีนี้โดนหนักหน่อย
อืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ปรับตัวมาแล้วอ่ะ
ครับ
บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่อ่อนข้อก็ได้นะ หรืออาจจะอ่อนข้อน้อยมากกว่าที่ทำเขาอยากจะได้อะสมมุติ
อืม อือฮึ
เพราะถ้ามันเป็นภาพแบบนี้หมายความว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยมันจะความแบบ มันมีโอกาสแบบลุกลามไปไกลได้ในแง่ของความขัดแย้งอ่ะ
อืม
อ่า คือเราก็ต้องมองก่อนนะว่าแนวโน้มของทรัมป์เนี่ยเขาอยากได้อะไร เขาอยากได้เป้าหมายสำคัญคืออยากได้ฐานการผลิตเนี่ยกลับอเมริกา
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาย้ำตลอดเลย
อือฮึอือฮึ
ซึ่งตราบใดที่ถ้าจีนยังเป็นแบบผู้ส่งออกอยู่อะ อเมริกาก็จะเกิดสิ่งนั้นยาก
อ่าใช่
เขาไม่อยากให้จีนส่งไปประเทศอื่นด้วยอย่างเช่นส่งไปประเทศนายเอแล้วนายเอส่งมาให้อเมริกาอีกทีนึงอันนี้เขาไม่ต้องการเหมือนกัน
อืม อือฮึ
มันสิ่งที่เขาทำได้ก็คือแบนมันทั่วโลกเลยเพราะว่า หรือไม่ก็จะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่เอาของจีนมาแพ็กเกจใหม่แล้วส่งให้เขาอ่ะ
อ่าเข้าใจ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องความแบบมันก็โปร่งใสอะไรมันมันเหมือนจะพูดได้แต่ว่าทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็คงไม่ง่ายอ่ะ อ่า
ผมว่าผมว่าตอนเนี้ยนะมันเขาก็เดินเกมเดียวกันเลยนะคือสหรัฐก็บอกว่ายอมเจ็บ ยอมเจ็บขั้นต้นแต่ก็จะ ดีระยะยาวผมว่าจีนก็คิดเหมือนกันนะคือยอมไม่เจรจาแล้วก็ยอมเจ็บขั้นต้นแต่ว่าจะดีระยะยาวเพราะว่าถ้าเกิดยอมเจรจาผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีข้อเรียกร้องใหม่ๆใหม่ๆเพิ่มมาต่อเนื่องหรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมผมผมมองในมุมผมนะว่า
ใช่
เออจีนก็อาจจะคิดอย่างนี้เหมือนกันเนาะว่าเออไม่เป็นไรไม่เจรจายอมเจ็บ
ใช่
เออก็ยังดีกว่าจะยอมเป็นลูกไล่ตลอดเวลาอะไรทำนองเนี้ยผมไม่รู้จีนคิดอย่างนี้หรือเปล่านะ
ผมว่าเขาต้องคิดอย่างนั้นแหละคือเขาต้องคิดคือเอาง่ายคือประมาณว่ามันเป็นแบบเขาพูดยังไงเดียเขาเรียกว่ามันเป็นการเล่นการเมืองในประเทศด้วยอย่างเช่น
อ่าอ่าอ่า
อย่างเช่นถ้ารัฐมนตรีเราอ่อนเอ้ยไม่ใช่ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นสีจิ้นผิงถ้าอ่อนแออย่างเงี้ยเอาง่ายมันมีมันก็จะมีคนจีนที่ชาตินิยมจ๋านะ
อ่าอ่าครับ อ่าใช่
ถ้าสมมติว่าแบบอ่อนข้อเขาจะคิดว่าไม่อ่อนทำไมเราก็อยู่ได้อย่างเงี้ยสมมตินะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ามันจะตอบประชาชนยังไงส่วนของฝั่งทรัมป์ก็เหมือนกันนะทรัมป์เนี่ยหาเสียงมาแบบชาตินิยมจ๋าใช่ไหม
อืม อืม อ่าใช่
ถ้าสมมติว่าอยู่ดีทรัมป์ถอยให้เยอะเกินอ่ะแล้วจีนอ่ะไม่ถอยอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยอ่อนแออ่ะ
อืม อืมอืม
ซึ่งซึ่งประชาชนคนที่เลือกเขาขึ้นมาเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วเขาไม่ชอบอะไรอย่างนั้น
ครับ
ถ้าเราลองไปอ่านคอมเมนต์คนที่เป็นคนอเมริกันที่เขาแบบอยู่ฝั่งทรัมป์นะเขาจะพูดเลยว่า
อืม
คนอเมริกันเราต้องใช้ของอเมริกันสิอ่าประมาณนี้เลยเออคือเขาชาตินิยมจ๋า
อืมอืม <chuckles> แต่ประเด็นคือจะผลิตได้หรือเปล่าไงมันอยู่ตรงนั้นถูกไหมอ่ะใช่ไหม
เอ อ ก็อาจจะแพงหน่อยแต่ว่าเอาง่ายๆอ่ะมันก็ ก็คือต้องยอมเจ็บอ่ะแต่ว่า
อืม
ก็คือผมมองไปทางนั้นแล้วกันผมมองผมคิดว่าไปทางเดียวกับคุณหนุ่มแหละคือถ้ามันเป็นทรงนั้นน่ะ
อืม
เหนื่อยก็คือทองคำจะขึ้นเรื่อยๆมันเรียกว่าเราเรียกเหตุการณ์ประมาณนี้มันคือการเปลี่ยนถ่ายแล้วกันของ
ครับ
ของโลกอ่ะคือโลกกำลังปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุลใหม่ซึ่งจุดสมดุลนั้นน่ะเมื่อปรับเสร็จอ่ะค่อยว่ากันว่าทองคำมันขึ้นไปราคาเท่าไหร่ดีวะ
อืม <chuckles> มัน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 มองในแง่ของนักลงทุนมันก็ดีอะเนาะคุณ
คือ
มรุต แต่คือแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราดูว่าสเอ่อการขึ้นของราคาทองคำมันสะท้อนถึงปัญหา
อืม
ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณบุญนะถูกปะ
น่ากลัวน่ากลัวคือคือเราการขึ้นมาแบบนี้เนี่ยบอกหลายอย่างมากแล้วแต่ละคนก็คือมันสามารถคิดได้หลายอย่างมากคุณหนุ่ม
อืมอืม
คือมันกับว่าตอนนี้ทองคำขึ้นอย่างเงี้ยมันมีโอกาสว่าเฮ้ยมีความเสี่ยงเกิดสงครามหรือเปล่าสงครามใหญ่ระหว่างจีนอเม่ริกาสมมติ
อ่าใช ใช่ใช่ใช่
อ่าถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะมันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเราเห็นตอนเนี้ยญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรอเมริกามาตลอด
อ่า อ่า
แต่วันเนี้ยเราเห็นไหมว่า เอ่อ
ไม่เอาเหมือนกัน
มันมีคนเนี่ยถล่มขายตราสารหนี้อเมริกาเยอะมาก
อืมๆ ใช่
แล้วขณะเดียวกันพอเรามองเนี่ยเงินเยนแข็งค่าโป๊กเลย
อืม
หมายความว่าเผลอๆเนี่ยคนที่กำลังถล่มขายอยู่เนี่ยก็คือญี่ปุ่นเนี่ยแหละขายเสร็จดึงเงินกลับเป็นเยนเยนก็เลยแข็ง
หยวน
หมายความว่า
หยวนก็แข็งนะคุณมรุต ผมเห็นแวบ ๆ อยู่เมื่อกี้ว่าหยวนแข็งขึ้นเยอะมากเหมือนกัน
ก็อารมณ์อารมณ์ทรงเดียวกันก็คือขายพันธบัตรอเมริกาก็คือเนี่ยคือสิ่งที่เขากำลังเตือนอยู่มันคือกระสุนที่เขากำลังยิงอยู่ว่าเขาเรียกอะไรมันคืออำนาจต่อรองทางการค้ารูปแบบหนึ่งอ่ะ
เออๆ อะฮะ อา อะฮะ
อ่าซึ่งญี่ปุ่นกำลังทำชัดมากเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเยนแข็งแบบแข็งมากๆเลยอ่าเพราะเขาเป็นรายเจ้าหนี้รายใหญ่ของอเมริกาเหมือนกัน
อืม อเมริกา อืม
ใช่ก็ต้องดูต่อว่าว่าอเมริกาจะเล่นเกมอะไรต่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันเขาเป็นศัตรูกับทั้งโลกอ่ะคือจริงๆการว่าเมื่อก่อนผมคิดว่าดอลลาร์จะแข็งใช่ไหม
<chuckles> ครับ อืม
อืมแต่ว่าตอนนี้ดอลลาร์เนี่ย
อ่อนนะ
ยากแล้วเพราะว่ามันเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีแต่คนลุมถึงอ่ะหมายถึงว่าหมายถึงว่าทุกคนทุกคนพร้อมจะสวนหมัดเพื่อที่จะแบบอยากได้อำนาจต่อรองทางการค้าแล้วกัน
อืม อืมอือ ๆ อืม
คือไม่ได้อยากเป็นศัตรูนะแต่ก็อยากได้ดีลต่อรองที่โอเคหน่อยก็ต้องแบบสวนอะไรบางอย่างที่มีอาวุธอะไรก็ต้องใช้อ่ะอย่างญี่ปุ่นเขามี
อืม อืมๆ พันธบัตร
ถือพันธบัตรอเมริกาเยอะเขาก็ต้องใช้สิ่งนี้แหละในการเป็นหน้าต่อรองอ่ะเขากำลังพยายามทำให้อเมริกาเห็นอยู่ว่าเนี่ยฉันขายจริงนะแบบเนี้ย
อืม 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 อืม
เออ
แต่ แต่แต่แต่ก็ยังมอง
ก็ถามว่าอเมริกาจะเดือดร้อนอะไรมากมายไหมก็อย่างมากก็กลับมาพิมพ์เงินอ่ามันก็ยังทำได้
<chuckles> ครับครับ อืม
<laughs> แต่ทองก็คงวิ่งกระจายอ่ะ
อืม
อืม
แล้วอย่างงี้ ระยะสั้นจะเอาไงกันดีอะคุณมรุต สามพันสาม
อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ทองคำนะคนเล่นเนี่ยมันต้องอยู่ที่กลยุทธ์อย่างเดียวเลยก็คือการขึ้นเนี่ยเราผมจริงๆผมไม่อยากให้ขายเลยคือคือเอาง่ายคือแนวต้านมันไม่มีอ่ะตอนเนี้ย
ไหม? อืม
แนวต้านไม่มีนะก็คือเราถือถือไปอย่างเดียวใครที่ซื้อมาแล้วอะไรก็คือถือถืออย่างเดียวเลยแต่ว่าถามว่าถ้าอยากจะแบบล็อกกำไรล่ะมันต้องตรงไหนดีถ้าเกิดแบบเอ้ยทรงไม่ดีเกิดดีลกันได้กับจีนขึ้นมาอ่าสมมุตินะ
อืม อืม
อ่าเราก็ต้องเล็งไว้ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ
ตาม <unintelligible>
สมมติว่าถ้ามันหลุดลงไปอ่ะเอาโอเคมันอาจจะเกิดดีลกับจีนได้ก็ได้เหมือนอาจจะถอยกันคนละก้าวไงอเมริกาจะถอยก้าวนึงจีนถอยก้าวนึงการถอยแค่ก้าวเดียวแต่ไม่ได้ถอยสุดอ่ะมันก็คุยกับประชาชนได้อยู่
ครับ อือฮึ ครับ
อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ไม่รู้นะอ่า
อือฮึ
แต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดสิ่งนั้นก็ได้นะเพราะว่าจีนอ่ะเขาเขาเรียกอะไรอ่ะเจ็บมาเยอะ
อะฮะ
<laughs> เขาเจ็บมาเยอะอ่ะคือตอนนี้เขาไม่มันแทบไม่รู้สึกอะไรอ่ะสำหรับจีนนะเพราะฉะนั้นอ่ะเขาอาจจะไม่ถอยก็ได้อะไรประมาณนี้แต่แต่ว่าถ้ามันมีการถอยขึ้นมาแล้วกันทองอาจจะหลุดลงมา
อืม
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หลุดลงไปอย่างเงี้ยเราก็ขายทำกำไรแล้วกัน
อือฮึ
คือมันไม่ใช่ซื้อนะคือตอนเนี้ยถ้าลงมาคือล็อกกำไรอย่างเดียว
ครับ อือฮึ
คือเราก็ต้องมองว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเขาก็เริ่มเอ่อเริ่มมีไพ่สวนกลับแบบที่ผมบอกอะไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ใครถือเยอะก็เริ่มขายต่อไปต้องดูแนวโน้มคุณทรัมป์อะว่าเขาจะอ่อนข้อหรือเปล่าถ้าเขาถ้าคุณทรัมป์เขายอมแบบถอยลงมาหลายก้าวหน่อยอะมันก็ทองคำก็จะลงอะพูดง่ายๆ
อืม อืม แก แก แกถอยครึ่งก้าว แล้วแกก้าวต่อ สอง ก้าวอะสิ ประเภทแบบ โอ้ ยอมถอย เก้าสิบ วัน อ่า ยอมถอยไม่เก็บ อ่า ไอ้มือถือ แต่สุดท้ายแล้วก็บอก เฮ้ย ก็ไม่มีใครรอดนะ ยังไงก็ต้องเก็บอยู่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แก แก แกก็จะเป็นอย่างเงี้ยถูกเปล่าคุณมรุต แล้วทองคำมันท
อันนั้นคือ
ทองคำมันทำเหมือนจะ จะย่อ จะย่อเสร็จ โอ้ ก็พุ่งต่อเลย อะไรทำนองเนี้ย
ถ้าเป็นแนวโน้มนั้นน่ะแสดงว่าเขาจริงจังมากกับการย้ายฐานการผลิต
อืม ๆ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็หมายความว่าเอ่อแนวโน้มที่เขาจะทองคำจะขึ้นอย่างแรงเนี่ยคือจะชัดจะแรงเรื่อยๆก็อย่างที่คุณหนุ่มอ่าอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเขาถอยของเขาถอยในที่หมายถึงว่าเขาต้องคิดแนวคิดเขาใหม่ว่าเขาจะการย้ายฐานการผลิตกับกับอเมริกาเขาต้องคิดว่าเป็นเรื่องยากแหละแล้วก็อาจจะค่อยๆทำอ่าไม่ใช่แบบทำอย่าง
อืม ครับ ตูมเดียว
อย่างหนักหน่วงตอนนี้อ่า
อืม ๆ
ถ้าหนักหน่วงอ่ะถ้าเขาพยายามจะถอยครึ่งก้าวแล้วก้าวอีกสองก้าวเนี่ยแสดงว่าเขายังมีความมุ่งมั่นสูงว่าฐานการผลิตเนี่ยต้องกลับมาอเมริกาให้ได้
อืม
ถ้าเขาคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทองขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ ครับ
เพราะว่ามันมันคือมันคือย้ายฐานการผลิตมาที่อเมริกาแสดงว่าประเทศอื่นที่เคยส่งให้เขาเนี่ยจะต้องไม่ได้ส่งซึ่งพวกนั้นก็เสียหายหมดเขาก็ต้องแบบมีการเขาเรียกอะไรอะป้องกันตัวเองอะเขาต้องป้องกันตัวเองอะเออ
อืม ครับ อือฮ
ประมาณนั้น
ึๆ ผมว่าภาพนี้มองยากมากเลยเนาะ นโยบายของทรัมป์ว่าเขากำลังเล่นอะไรกัน คือ คือคือ
ก็ถ้าเราเออคือผมว่าจริงๆอ่ะมัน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 มองได้ประมาณคุณหนุ่มว่าคือเขาเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคือเขาชัดเจนเลยว่าเขาเนี่ยอยากให้การผลิตกับอเมริกาแน่ๆอันนี้คือแน่แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเขาเริ่มคิดหรือเปล่าว่ามันแบบเอ้ยมันไม่ได้ง่ายที่เขาคิดหรือต้องใช้เวลานานกว่ายุคของเขาตอนนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่รู้
อืม กลับไปอเมริกา อืม อืม อือฮึๆ
อ่าแต่ว่าเป้าหมายเขาเนี่ยอยากทำแน่ซึ่งการว่าอยากเขาอยากทำเนี่ยอันเนี้ยเป็นบวกต่อทองอย่างมาก
ครับ อืม อา
อ่าช่วงช่วงการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยนะ
ครับ คุณมด แล้วเรื่องเงี้ย
อืม
ณ ราคา สามสองเจ็ดห้า คนมีของหรือว่าคนไม่มีของควรวางกลยุทธ์ยังไง?
คนคนมีของอะถืออยู่แล้ว
ถืออยู่แล้ว
ส่วนใช่คือคนไม่มีของเนี่ยคนไม่มีของถามว่าซื้อได้ไหมมันช่วงนี้ถ้าซื้อโอกาสที่มันจะขึ้นต่อมันสูงแล้วกันแต่ว่ามันไม่มีข้อได้เปรียบทางการลงทุนอ่ะเพราะว่าทุกคนคิดเหมือนกันเกินไปอ่ะมันจะ
อืม อืม
คือคือมันจะลักษณะเนี่ยเขาเรียกว่าบูรันจัดก็คือมันจะแพงแล้วแพงอีกแพงแล้วแพงอีกแต่ว่า
อืม
เอ่อสมมติว่าเราซื้อตรงเนี้ย แล้วเราออกหลอกตรงไหนเราก็เราก็คือแบบไม่รู้จะออกตรงไหนเพราะมันมีแต่ข่าวดีไปหมด
อืมนั่นน่ะสิ อืมออกแล้ว
วันไหนมีข่าวร้ายก็คือคุณก็ขาดทุนแล้วถ้าคุณรอข่าวร้ายนะ
ออกแล้ว ออกแล้วเผลอๆยังเข้าไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคุณนุชใช่ไหมราคามันจะขึ้นตลอดเวลาเลยถูกไหม
เออ อืมใช่ใช่
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าซื้อ
เพราะฉะนั้นคน
ถ้าเกิดซื้อสามสองเจ็ดห้าให้แนวต้านตรงไหนครับ
ผมว่าแนวต้านจริงๆนะมันก็ดูอาจจะดูเวอร์อันนี้คือถ้าตีตาม Fibo อ่ะถ้าตีตาม
อืมอืม อืม
Fibo มันก็แบบไปที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบ อีกทีนึงเลย
นี่เท่าไหร่ครับหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งหกแปด
สองหกหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปดเลยเหรอโอเค
ใช่
อ่าฮะแล้วถ้าเกิดไม่เข้าตรงสามสองเจ็ดห้าไปรับตรงแถวไหน
รับเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะผมอยากให้มันหลุด สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลงมา
อ๋อ
แนวรับมันจะเริ่มสวยก็คือถ้าเราได้ซื้อแบบ ต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลงมาเนี่ยแต่มันต้องไม่หลุด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ
ครับ
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงแบบว่าเอ้ยแบบอาจจะแบบเกี่ยวกับการถอยสองก้าวของทรัมป์อะไรก็ว่าไปเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วเราก็จะลุ้นต่อว่าเขาเขาอาจจะแบบแค่พยายามเขาเรียกอะไรอ่ะ หาทางเกลี้ยกล่อมหรือว่าหาทางย้ายฐานการผลิตนี่แหละแต่มันอาจจะช่วงที่อาจจะแบบไม่สามารถแข่งก้าวมากได้สมมตินะ
ครับ ครับ
อ่ามันก็อาจจะลงมาได้แค่ประมาณนั้นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อ
อือฮึ มีมีมีแนวต้านสั้นๆไหม สามพันสาม ได้ไหมหรือว่าทะลุไปแล้ว
อันนั้นมันไกลไปใช่ไหม
เออสามพัน
คือคือถ้าถ้าเอาตามจิตวิทยาทั่วๆไปก็เลขกลมๆอ่ะแต่ผมว่ามัน
สามพันสามนะ
แต่ผมว่าตอนนี้มัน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 ไม่มีนัยยะคุณคุณหนุ่ม
โอเคเข้าใจครับ
คือคือไม่มีนัยยะเลยอ่ะคือคนรายย่อยทั่วโลกอ่ะไม่มีของแล้ว
ครับ
คือมีน้อยมากอ่ะคือคือคนมีมีแต่มันมีน้อยมากเลยคือตอนนี้ กลายเป็น player ใหญ่ของโลกเล่นอย่างเดียวแล้วเมื่อไหร่เขาขายก็คือลงอ่ะ
อืม
ลงแรงอ่ะอืม
แล้วแล้วรับสั้นๆก่อนที่จะไปสามหนึ่งเก้าศูนย์มีสักแนวไหมครับคุณมรุตเผื่อเผื่อมันย่อมาถึงอะไรเงี้ยสามสองสองศูนย์สามสองสามศูนย์สามสองสามศูนย์รับได้ไหมครับ
อืม ผมว่าก็ก็เลขกลมๆก็สามสามพันสองร้อยถ้วน
อ๋อโอเค
สามพันสองร้อยถ้วนถ้าลงมาก็ ก็จะเป็นแบบแนวรับที่แบบเล็กๆอ่ะโอเคมันก็พอได้มันพอได้แล้วกันพอลุ้นได้
อ่าอ่า อ่าเผื่อเผื่อเผื่อเจอ panic sell อีกเนาะถ้าลงมาถึงนั้นแล้ว
สำหรับสำหรับคนที่ไม่มีของนะคนที่ไม่มีของเนี่ยก็คือลุ้นซื้อสามพันสองร้อยถ้วนแล้วก็ ลุ้นว่าอยากให้มันหลุดลงไปต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะมันก็จะไม่เสียทรงแป๊บเดียวก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ครับ
อ่ามันเรียกเล่นสั้น
อืม
อืม
ทองไทยแล้วครับคุณมรุต
ประมาณนั้น
ทองไทยแล้วครับ
ทองไทยเนี่ยถ้า สามพันสองร้อย ถ้วนเนี่ยมันน่าอยู่บริเวณสามห้าหมื่นหนึ่งพันนะ <laughs> ก็ยังแพงอยู่ดี
นั่นคือแนวรับใช่ไหม
<laughs> ใช่ คือวันคนไม่มีของนะพูดถึงไม่มีของเลยอยากจะมีแจมบ้างแต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะไม่ใช่ว่าเอ้ยมาปุ๊บซัดเลยคือต้องบอกว่ามันเสี่ยงอยู่เป็นช่วงเก็งกำไรมากอ่ะเออ
อืมอืม อ่า ครับอืมห้าหมื่นหนึ่งพัน
มันก็พอมีได้พอมีบ้างได้เล็กน้อยก่อน ห้าหมื่นหนึ่งอะไรแบบนั้น
แนวต้านข้างบนแล้วครับ
แต่ใต้ข้างบนนี้ จริงๆผมมองไกลอ่ะก็คือจริงๆถ้ามองสามพันสามร้อยถ้วนอ่ะมันก็
อืม
มันก็ขึ้นอีกนิดเดียวอ่ะนะ
อือฮึ
มันก็จะอยู่แถวๆเอ่อห้าห้าหมื่นสองพันแถวๆนั้น
อืม อือฮึ
แต่ว่าแต่จริงผมว่าไม่ค่อยมีนัยยะหรอกคือไม่จำเป็นต้องรีบขายถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้รีบ
อืม ๆถ้ามาขนาดนี้แล้วเนาะ
ใช้เงินอะไรเออคือคือถ้าเราถือได้อ่ะคือเราต้องมองว่าคนที่จะถือและได้กำไรเยอะสุดตอนนี้ก็คือคนที่ถือแล้วก็ลุ้นอีกทีว่าเขาเปลี่ยนผ่านช่วงการเปลี่ยนผ่านรายได้ของอเมริกาตอนนี้ถ้าเขาทำเสร็จอ่ะค่อยดูอีกทีว่าทองคำมันเป็นราคาเท่าไหร่ตรงนั้นเนี่ยจะได้กำไรเยอะสุด
อืม ครับ
แต่ว่ามันใช้เวลานานนะผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันมันมันตอนถึงจบตอนไหนอ่ะ
ครับ
อ่าระหว่างที่ทำเขามีอาจจะมีถอยครึ่งเก้าเก้าสองเก้าที่คุณหนุ่มบอกอ่ะอ่าระหว่างนั้นมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงแหละแต่เมื่อไหร่ที่เขาแบบโอเคมันเข้าสู่จุดสมดุลใหม่ของโลกแล้วอ่านั้นอะ
แต่ อืม อาๆ อา อืม
ทองคำผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อ่ะเออผมว่าตรงนั้นค่อยคิดอีกทีว่าจะขาย
แต่ประเด็นคือ แต่ประเด็นว่า คือตอนช่วงย่อจะกล้าเข้าหรือเปล่า ถูกเปล่า?
ใช่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันย่อเยอะขนาด
เออ ไม่งั้นย่อเยอะขนาดไหน ถูกไหมคุณมรุต
เพราะว่าใช่ใช่เพราะจริงๆตอนนี้อ่ะคือถ้าจะย่อเยอะมากๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ว่ามันน้อยแล้วกันคือมันอาจจะเกี่ยวว่าทำเขาอาจจะเปลี่ยนใจบางอย่างอ่า
อืมโอกาสใช่ไหม? อืม ๆ
ถ้าเขาเปลี่ยนนโยบายบางอย่างหลักของเขาเอ้ยการนำการเปลี่ยนฐานผลิตมันไม่ง่ายนะสมมติเราเริ่มคิดอย่างเงี้ยหรือเขาคิดว่าแบบเออเราไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้สมมุติอ่า
อืม
ไอ้ประมาณเนี้ยมันจะย่อเยอะ
อืม
ซึ่งเศรษฐกิจโลกมันจะเริ่มกลับมาฟื้นไงถ้าเป็นอย่างนั้นทองคำไม่ชอบ
อืม แต่ แต่ทองไทยช่วงนี้ก็คือจะหนักนิดหนึ่งเนาะ
อืม
บาทก็กลับมาแข็งมาเยอะเลยนะคุณมรุตนะ
เออจริงๆตอนเนี้ยเมื่อก่อนผมคิดว่าบาทจะอ่อนนะแต่ว่าตอนเนี้ยผมเห็นผมเห็นภาพของเยนแล้วผมเริ่มรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ
เออๆ อา
คือมันมันมันไม่ได้เราไม่ได้แข็งเพราะตัวเราเองคือเราไม่ได้เศรษฐกิจดีหรอก
ครับ
จริงๆทั่วโลกเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีแต่มันคือการโจมตีค่าเงินอ่ะแบบว่าคนที่เขาเป็นเจ้าหนี้รายอย่างอเมริกาเนี่ยจีนกับญี่ปุ่นตอนเนี้ยเราเห็นญี่ปุ่นชัดเลยขายแน่นอนคือญี่ปุ่นเขาถล่มขายแล้วเขาดึงเอ่อเยนดึงเขาเออเขาเขาแปลงกลับเป็นเยนเนี่ยมันก็คือกระแรงถล่มขายดอลลาร์ใช่ไหม
อา ครับ อืม เงินกลับ
ซึ่งซึ่งภาพเนี้ยมันทำให้เอ่อเราเห็นว่า
อืม
ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าตัวดอลลาร์ index เนี่ย
อืม
down คืออ่อนจัดเลย
อืม
อ่าซึ่งซึ่งบางทีตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทรัมป์อยากให้เป็นก็ได้แต่ผมก็
อาๆ ๆ ๆ
เออเพราะว่าการที่ดอลลาร์อ่อนเนี่ยจริงๆก็ทำให้นโยบายเขามันก็ถูกต้องไงฐานการผลิตของโลกดอลลาร์ก็ต้องอ่อนสิ
อา อา ๆ ใช่ๆอาๆ
<laughs> จะได้ขายส่งออกได้เยอะๆอ่าประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าจริง
อ่าซึ่งถ้ามันเป็น
ๆมัน มันไม่ใช่ เวย์ ญี่ปุ่นเลยนะ ที่ทำให้ ที่ทำให้เยนแข็งถูกไหม เพราะที่ผ่านมาญี่ปุ่นเล่น เล่นเดินหน้าเยนอ่อนมาตลอดเลยถูกไหมคุณมรุต
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเหมือนเครื่องมือเขาอะเหมือนเขาก็
อา ๆ ๆ
เหมือนเขาก็ถล่มขายตราสารหนี้อเมริกาไงแปลงกลับ
ครับ
เป็นเยนอ่ะเยนก็ต้องแข็ง
อืม เข้าใจครับ อืม
ประมาณเนี้ย
โอ้ แต่เกมนี้ดูกันยาว ๆนะผมว่านะ
จริงๆจริงๆจริงๆผมว่าบาทเนี่ยแข็งลงมาจริงแต่ว่าเผลอๆไอตีบาทอ่อนผมอาจจะไม่ค่อยชัดแหละมันอาจจะเป็น sideway คือบาทมันก็จะแข็งได้ประมาณนึงแหละแต่ด้วยเศรษฐกิจโลกเราเนี่ยจะแย่มากแน่คือทั่วโลกเศรษฐกิจจะแย่แน่วันสุดท้ายเนี่ยดอลลาร์ก็จะถูกถูกตระหนักขึ้นได้อีกครั้งว่า
อา อา <chuckles> ถูก
เศรษฐกิจอเมริกามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ <laughs> แบบเนี้ยแล้วดอลลาร์มันจะกลับมาแข็งอะไรประมาณนี้
อ่าใช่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  ครับ อืมอืมโอเคก็ดูไปทีละ
อืม
step กันเนาะคุณมรุตเนาะ
ใช่ใช่
โอเคได้ครับขอบคุณครับคุณมรุตครับ
ครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้นะครับคุณบอกแล้วครับถ้าเกิดเราจะดูจากช่วงที่ผ่านมานะครับกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระดับหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับวันก่อนลงไป test สามพันสองร้อย วันนี้จ่อ test สามพันสามร้อย นะครับถ้าทะลุไปได้จากฟิโบนัชชีวัดวันนี้คือ สามพันสี่ร้อย กว่าๆเลยนะครับแต่ว่าเป้าหมายก็ถ้า conservative ขยับครั้งละร้อยดอลลาร์นะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้แรงหนุนทองคำยังมีอยู่มากมายมหาศาลเลยนะครับถ้าย่อก็ย่อสั้นๆแล้วไปต่อนะครับยังไม่มั่นใจว่าจะหยุดลงตรงไหนต้องดูแล้วครับว่าท่าทีของผู้นำของทั้งสองประเทศเองจะมีการผ่อนปลนกันอย่างไรบ้างนะครับโดนัลด์ทรัมป์เองเขาพยายามบีบให้ทางจีนเข้ามาเจรจานะครับแต่ก็ยังไม่มีการตอบรับจากทางจีนเลยขณะทางญี่ปุ่นแล้วก็จีนเจ้าหนี้ที่ถือพันธบัตรรายใหญ่ก็มีการเทขายออกมาต่อเนื่องนะครับทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวแรงเลยนะครับราคาค่าเงินบาทเองก็แข็งค่ากดราคาทองคำไทยไว้นะครับไม่ให้ขยับแรงตรงนี้ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ยังคงต้องจับตาอยู่ใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับทองไทยก็อาจจะขยับน้อยหน่อยนะครับในช่วงนี้แต่ก็ขยับบวกอยู่นะครับคนที่ซื้อแล้วขายต้องวางแผนดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขายไปแล้วจะเข้าซื้อเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะมีจุดตรงไหนให้เข้าซื้อได้หรือเปล่าหรือว่าราคามันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับนี่คือข้อมูลที่เราหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ